นะคะคุณประกิตสิริวัฒนเกตนั่นเองนะคะ อ่ะบลจเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์สวัสดีค่ะคุณปิงค่ะ คุณปิง หรือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ม่อนได้ยินไหมครับ
จ้าจ้าได้ยินไอ้ตัวตัวที่ปิงเขาเรียกว่า อ่ะตองต้องเอาไปไปเซตให้พี่หน่อยสิ
คือตัวตัว future เมื่อเช้าผมโดน
เชิญค่ะ
trailing ไปแล้วนะครับ
จ้าจ้าจ้า
โดน trailing ไปน่าจะแถวๆประมาณ แปดสองสองจุดห้า
จ้า
นะครับ
จ้า
โดนไปแล้วนะฮะก็กำไรอยู่ประมาณแปด
อืม
point
จ้าจ้า
นะครับแปด point อันนี้คือคือคือส่วนตัวนะ แต่ว่าถ้าที่ได้กำหนดกลยุทธ์ในห้องคอร์สเรียนอะไรเงี้ยก็จะโดน trailing กันที่ แปดสองศูนย์จุดห้า เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเขาจะรับความเสี่ยงกันได้มากกว่าแต่โดยสรุปแล้วคือ ได้ได้กำไรจากหน้า long วันนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าอยู่เฉยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า basis ตอนนี้ไม่ได้เปรียบเลยนะครับ แม้ว่า basis ที่เหมาะสมระหว่างซีรีส์ Z กับ เซ็ต ห้าสิบเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณลบหนึ่งนะตอนนี้แต่เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย basis มันก็ไม่ได้ได้เปรียบมากอ่ะมันก็ลบลบบวกบวกนะครับดังนั้นการเปิด
ค่ะ
long ช่วงนี้ผมว่าพอละนะเดี๋ยวรอรอดูอาการตลาดกันอีกสักวันสองวันอย่างไรก็ตามช่วงบ่ายวันนี้มันมีการรายงานงบของตัว ไอ วี แอล มานะฮะกับตัว
ค่ะ
พี ที จี ซี ซึ่ง
เออ
ผมมองว่า พี ที จี ซี ก็ถือว่าไม่ได้แย่กว่าตลาดคาดมาก
ค่ะ
นะครับไม่ได้แย่กว่าตลาดคาดมากมายแต่
อืม
ไอ วี แอล เนี่ยอาจจะหนักหน่อย แต่ ไอ วี แอล อาจจะเป็นแบบมันเป็นประเด็นเฉพาะตัวพี่มันเป็นประเด็นที่
ค่ะค่ะค่ะ
โรงงานเขามีปัญหาในไตรมาสสามนะก็อาจจะเจอพายุเจอเอ่อเจอฟ้าผ่าเจออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าคิดว่าไตรมาสสี่ก็จะกลับมาฟื้นนะดังนั้นการย่อตัวของทั้ง
อืมอืม
ไอ วี แอล แล้วก็ พี ที จี ซี น่าเอามากๆนะครับผมคิดว่าไม่ต้องห่วงเลยนะลงมาน่าซื้อนะครับอย่าไปอย่าไปซีเรียสมากเพราะว่าหลังงบออกก็ต้องมี
อืม
sell on fact บ้างนะครับ
อืมราคาที่น่าซื้อมากของเอ่อตัวหุ้น ไอ วี แอล ก็คือราคานี้ จี ซี ซี ราคานี้หรือเปล่าคะ
คือคือใช่ครับเพราะว่าพอหลังจากประกาศงบเสร็จเอาบ่ายมาโดนเทเลยผมคิดว่าก็โอเคนะลงมาเราก็เก็บไปนะฮะเมื่อเช้าเรายังเสียดายที่ไม่ได้ซื้อกันใช่ไหมบางคนที่เสียดายก็นี่ไงเขาอุตส่าห์ถอยลงมาแล้ว
อืม อืมอืมอืม
นะฮะ ก็เอาดีกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าเรื่องงบไตรมาสสามอ่ะมันไม่มีใครสนใจกันแล้วจริงๆแล้วว่าเราต้องไปมองกันที่ไตรมาสสี่
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับ
ค่ะ อืมลองดูนะฮะเพราะไตรมาสที่สามนี้งบไม่ค่อยดีทั้งสองตัวเลยใช่ไหมคะคุณปิ๊กค่ะ
คือจริงๆเราเรียกว่าไม่ใช่ว่างบไม่ค่อยดีครับพี่งบมันต้องเป็นแบบนี้แหละ
อืมอืม
มันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วอ่ะพี่ช่วงนี้แต่ว่าอย่าง ไอ วี แอล เนี่ยปีหน้าเนี่ยโอ้โหมันมันชัดเจนนะครับว่า spread ปิโตรเคมีโดยเฉพาะพวก end product มันจะกลับมา
ค่ะค่ะ
นะครับ พี ที จี ซี ก็เช่นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วปูนใหญ่ด้วยนะปูนใหญ่ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่หลายๆธุรกิจอ่ะฟื้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วมันได้ปัจจัยเร่งจากตัว S เอ่อตัว S C เอ่อ เอส ซี จี พี ด้วยนะครับคือมันได้ทั้งสามตัวเลยอ่ะ ไอ วี แอล พี ที จี ซี แล้วก็ปูนใหญ่
อ่าสามตัวเลยนะคะสำหรับข้อมูลการลงทุนหุ้น
นะครับ ใช่ใช่ครับคือไม่ไม่ได้น่ากลัวครับ
ก็ ค่ะค่ะ
พลังงานปิโตรเคมีตอนนี้คือมีคือถืออย่างเดียวลงมาคือซื้ออย่างเดียว
อืมขนาดนั้นเลยนะน้องเอ้ยน้องไม่กลัวเลยเหรอน้องนะ
นะครับ ครับจุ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 ไม่กลัวไม่กลัวเราพึ่งพาจุจุกราบเช้ากลางวันเย็นนะขึ้นหิ้งบูชา
ค่ะค่ะ
นะฮะ
เออ
นะก่อนออกจากบ้านก็กราบทีนึงอะไรเงี้ยพี่
เออเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะกราบกราบทีหนึ่งนะฮะกราบให้ลงใช่ไหมเนี่ยจะได้ซื้อหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่กราบหนังสือไงกราบจุ๊ๆไงพี่
อ๋อกราบหนังสือพี่บอลเอาไว้ อ่ะ
เออกราบพี่ต้องเอาหนังสือพี่อ่ะขึ้นไว้บนหิ้งบูชาแล้วกราบเช้ากลางวันเย็นพี่จริง
กราบกราบ เออ อืม ใช่ใช่เนาะทำแบบเพื่อนักทุนในรอบนี้จริงๆนะฮะนักทุนอ่ะ ก็จริงๆแล้วเอ่อตอนนี้เองในเรื่องราวของตลาดค่อนข้างที่จะ อ่าลุ้นกันนะปิงนะลุ้นกันยืนไม่ยืนไปไม่ไปได้ไม่ได้นะไม่รู้นักทุนพี่ม่อนจะได้กับเขามั่งเปล่าเนาะ
ครับครับ ครับครับ
อืม อ่ะนักทุนส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างฮะอ่าหลายๆท่านได้กันหรือเปล่านะฮะเออ อ่ะ คือหุ้นตัวเล็กไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมคะคุณปิง
โอ้ยพี่พี่เห็น เอส ที เอ ไหมฮะ
เอส ที เอ เอส ทีเอตัวกลางตัวเล็กนะ
คุณฟังว่ารถมันทยอยโดนถล่มแล้วอย่ายุ่งเลย
โอ้ยตายแล้วสามเอ็ดบาทเลยเนาะอืมอืม อ่ะ จูจุยก็อย่าลืมนักทุนเป็นหุ้นตัวใหญ่ที่ปิงพูดถึงนะตัว เซ็ต ห้าสิบ นั่นเองนะคะก็จะได้ติดตามกันนะตัวเล็กตัวเล็กตอนนี้ต้องถอยก่อนนะไอเสือถอยตัวเล็กก่อนนะฮะเพราะว่าตัวเล็กค่อนข้างที่จะ อ่าไม่ค่อยดีส่วนทัสโก้ละคุณปิงทัสโก้อีกตัวนี้มันก็เป็นตัวใหญ่นะ
อ๋อทัสก็ผมว่าเป็นการขึ้นเพราะว่าตอบรับเรื่องงบไตรมาสสามที่มันดีนะครับแต่ว่า มันเป็นมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาของทัสโก้อยู่แล้วพี่ที่งบไตรมาสสามจะดีเพราะว่า รัฐบาลมีการเร่งเบิกจ่ายนะพวกหน่วยงานราชการมีการเร่งเบิกจ่ายในการทำถนนนะฮะทำเข้าไปนะฮะไตรมาสสามทีไรก็ต้องมีการทำถนนนะปุ อ่าเรียกว่าปุปะถนนที่มันเป็นรูนะครับลาดยางกันเข้าไปนะครับประเทศจะได้เจริญประเทศจะได้มั่นคงนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยทัสโก้ก็เลยมักจะวินในช่วงไตรมาสสามโดยปกติที่เป็นเรื่องธรรมดาแต่ไตรมาสสี่จะแผ่วแล้วแล้วเราต้องเราต้องระวังด้วยนะครับผมว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันจะขึ้นสวนความรู้สึกกันเอาในไตรมาสสี่
แล้วที่
นะครับแม้ว่าเราจะบอกว่าโจไบเดนมา
อืม
Green Energy จะมานะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวดูราคาน้ำมันจะขึ้นเอาพี่มันต้องระวังนะครับ
อืม อ่าอ่าได้ได้ทัสโก้ทำไมแล้วมันขึ้นมาเบอร์หนึ่งมีใครซื้อเอ่อสามพันหกร้อยล้านแต่วันที่ถล่มลงมาตอนที่เขาเกิดเรื่องเวเนซุเอลาตอนนั้นน่ะจำได้ไหมฮะ อืม
ครับ
ตอนนั้นก็ถล่มลงมาเป็นเกือบหมื่นล้านเหมือนกันเนาะทัสโก้
ครับ
อืมก็ลองดูนะนักทุนอ่ะก็ จะก่อสร้างถนนซ่อมถนนนั่นเองปิงว่าอย่างนั้นนะ
ใช่เราจะได้เนี่ยประเทศชาติจะได้ยั่งยืน
อืมได้ค่ะ
มั่นคงที่ทำถนนกันเข้าไปครับพี่
เออ ค่ะค่ะอ่าทำถนนเข้าไป <laughs> เออทำงานอ่ะดีแล้วมีอ่าการว่าจ้างงานต่างจังหวัดนะได้ได้
อ่า ครับพี่
แล้วก็ซื้อวัสดุก่อสร้างอืม
ครับพี่
ได้ได้ อ่ะประมาณนี้นะแต่ว่าตลาดนี้ถ้าลงมาคือให้ซื้อ
ครับ
ไอ วี แอล กับ พี ที ที จี ซี นะคะ
ใช่ผมโฟกัสที่ตรงนี้เลยนะ
ค่ะค่ะโฟกัสนะคุณอ่ะขอบคุณมากค่ะคุณปิงขอบคุณนะ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณปิงประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะนักทุนอ่ะก็ติดตามกันไปสำหรับ ไอ วี แอล หรือรายใดต่างๆในตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรกันนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูล